สวัสดีครับผม พี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ ซ่อมทีวี แอล จี พลาสมานะครับ ห้าสิบนิ้วครับผมพอดีมัน มันไม่ได้เปิดนะครับเพราะมันเปิดแล้วติดติดดับๆนะครับ ผมก็จะ ไล่นะครับ ย้ำตะกั่วนะครับแต่มันดูได้ครับมันก็ติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับ ผมจะลองไล่ย้ำตะกั่วดูกันครับทั้งทั้ง ทั้งสามแผงนะครับแผงหนึ่งโน่นแผงนี้แผงตรงริมนี้อีกนะครับ เพราะว่า มันทำงานนะครับ มันร้อนมากนะครับเพราะว่าพัดมาเนี่ยมันทำงานแล้ว มันร้อนจริงๆร้อนจัดเลยนะครับ กินพลังงานก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลย จะลองไล่ย้ำตะกั่วดูว่ามันมีตะกั่วดูดร้อนหรือเปล่านะครับ ต้องไล่ไล่ย้ำย้ำตะกั่วก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะครับ เพราะว่าที่มันคับแคบนะครับแล้วก็มีน้ำหนัก เยอะนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ตั้งนะครับผมก็เลยแกะ แกะฝาเลยแกะฝา เพื่อนะครับ ไล่ดูนะครับ พวกตะกุงตะกั่วมัน หลุดร่อนหรือเปล่ามันทำงานเพราะว่าคนนี้มันทำงานแล้วมัน มันร้อนเร็วครับ ตะกั่วมันอาจจะหลุดร่อนได้เพราะว่ามันใช้งานมายาวนานของพลาสมานะครับเนาะ มันจะไม่เหมือน แอล ซี ดี แอล อี ดี นะครับ ก็ติดตามรับชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาทีละแผงทีละแผงนะครับผม นี่ก็แกะน็อตออกแล้วนะฮะ นี่ครับ น่าจะมีหลุดร่อนอยู่นะครับตะกั่วเพราะว่าตอนนี้มันตอนกลางคืนมองไม่ค่อยเห็นหรอกฮะ แต่ผมขอใช้เป็นคำอธิบาย คำพูดดีกว่าครับเนาะ คลีนเนอร์ล้างก่อนไล่ย้ำตะกั่วนะครับ ร่องรอยตะกั่วร่อนเพียบเลยนะครับผม นะครับมันเกิดมันทำงานแล้วมันเกิดความร้อนนะครับมันก็ติดติดดับดับนะครับ อะไรปัดกีนะครับ โอเคนะครับผมจะไล่ปัดกีทั้งหมดเลยนะครับ <coughs> ชุด supply ก่อนปัดกีก็ถ้าไม่แน่ใจก็ ให้ discharge นะครับ ให้ discharge ไฟนะครับออกจากตัว เก็บประจุนะครับ ให้ใช้หลอดนะครับ discharge ออกหลอด discharge C สองตัวนี้ออกนะครับ เผื่อมีไฟค้างนะครับเวลาเราปัดกีไปแตะใส่กันมัน มันมันทำให้ช็อตได้นะครับเพราะว่า ถ้าไฟค้างนะมันจะแป๊บอย่างเงี้ย เฟสมันไปเลยนะครับผมเฟสมันจะ เสียหายเลยนะครับ ลดเยอะเลยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไล่ปัดกีนะครับผมปิดกล้องนะครับผมหยุดกล้องกันนะครับ ครับผมสรุปแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้รื้อออกมาเป็นเป็นแผงที่สามแล้วนะครับ ก็ไล่ ปัดกีนะครับตะกั่วค่อนข้างจะ ล่อนเยอะเลยนะครับเพราะว่า หมดตะกั่วไป เกือบม้วนนะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหานะเพราะว่า มันก็ใช้งานมายาวนานนะครับพลาสมาครับเนาะ มันก็จะมีการหลุดร่อนของตะกั่วบ้างนะครับ ก็ เปลืองตะกั่วนะครับ พลาสมาสมัยก่อน ตัวนี้มีมีรอยซ่อมมาแล้วนะฮะ มีรอยคัตเตอร์ขุดนะครับ มีรอยซ่อมมาแล้วนะครับธรรมดาครับเนาะของซื้อซื้อไปใช้งาน ก็ต้องมีการซ่อมนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ ไล่ย้ำตะกั่วนะครับไล่ย้ำตะกั่วให้มัน จริงๆไอ้ แผ่นกาวตัวนี้นะครับช่วยระบายความร้อนนะครับไปอีก เพราะว่าพวกนี้จะเป็นเฟสเลยครับเฟสขับทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นเฟสขับทั้งหมดเลยนะครับ ขับจอนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วนะฮะ เริ่มประกอบแล้วนะครับ พร้อมทดลองเครื่องนะครับ ขี้เกียจแล้ว ดึกแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็ต้องพักผ่อน พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานประจำต่อนะครับ
ไม่เป็นอันทำการทำงานเลยเพราะกลัวว่าเมียจะหนีไปมีสามีใหม่
ครับผมตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับติดแล้วก็ ไม่ดับแล้วนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันเนี่ยน้องชายก็แวะซื้อเบียร์มาสามขวด
ผมได้ประกอบเครื่องทดลองแล้วครับ อ่า
ดื่มย้อมใจอยู่ในห้องพักคนเดียวทั้งคืน
มันจะเป็นตอนกลางคืนนะครับมันมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับ
ไม่หลับไม่นอนเลย จนเช้าขึ้นนะคะ
ก็ นับว่า
ไม่หลับไม่นอน
สำเร็จไปอีกหนึ่งงานนะครับใน
ก็ออกมาแทงเขา หลังก่อเหตุอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ว่าเขาแวะซื้อเบียร์ดื่มกระป๋องมาดื่มย้อมใจเมีย
การแก้ไขซ่อมแซม ทีวี
พี่ชายบอกเห็นท่าทางไม่ค่อยดี
พลาสมาของ
ตามขึ้นไปเคาะห้อง
แอลจีนะครับห้าสิบนิ้วนะครับ
เลยเห็นกับตาเลยว่าน้องอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเปิดไว้ประมาณสัก
กำลังจะผูกคอตายหนีความผิด
สามชั่วโมงนะครับถ้ามันไม่ดับก็ถือว่า
พี่เห็นแบบนั้นรีบตะโกนเลยบอกตำรวจมาตำรวจมา
ปิดงานนะครับส่งงานนะครับผม
น้องชายก็ตกใจแล้วก็เลยยอมมอบตัวเลยนะคะ
ก็จะลองดูหลายๆวันนะครับเพราะว่าพลาสมานี้เวลาเขาทำงานแล้วนะครับ
เขาโทรมาบอกแล้วว่าแทงแทงมาแล้วนะ
เขาจะร้อนนะครับระบายความร้อนออก
ทีนี้ผมก็เปิดเรียกไม่ออก พอล็อกผมก็เลยตะโกนบอกว่าเฮ้ยตำรวจมาแล้ว
เยอะมากเลยนะฮะ ส่วนสายปลั๊ก เอ ซี เนี่ยต้องเส้นใหญ่นะครับเส้นเล็ก
ทีนี้ก็เลยดิ้นเสียงดิ้น
ถ้าเส้นเล็กเสียวเนี่ยมันจะอุ่นๆเลยนะครับผมมันจะ
อาศัย เป็นรอยแดงหมด แล้ววิ่งออกมาเปิดประตู
มันซึ่ง กลัวเกิดอันตรายนะครับต้องใช้สายไฟ
มันก็เป็นปัญหาครอบครัวครับ
เอ ซีเส้นใหญ่นะครับผม
มีมีมาก
คลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืม
หวง
ให้กำลังใจ
ครับ
ผมด้วยการ
มีเมียคนเดียวเนี่ยค่ะ
กดไลค์นะครับกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมช่างวาพาซ่อมด้วยนะครับ
ทีนี้เราได้เห็นแชท
ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบนะครับผม
ข้อความ ที่ ผู้ก่อเหตุส่งหา นะคะ เป็นลักษณะ
ซึ่ง
ตัดพ้อค่ะ
ไม่ค่อยจะละเอียดสักเท่าไหร่นักนะครับ
คือฝ่ายหญิงบอกเลยบอกไปไกลเอาลูกมาแล้วจบกันเลยไม่ต้องเจอกันอีกชาตินี้
ก็ จะเป็นการบอกวิธีนะครับ ถ้า
พ่อกำลังมาแล้ว
ทีวีนะครับ
แต่ฝั่งฝ่ายชายก็คือบอกว่าเออ
ติดติดดับดับให้ก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะฮะ
ทำนองว่าเนี่ย
ให้ไล่ย้ำ
อยากกลับมาอยู่ด้วยกันตัดพ้อว่าทำยังไงถึงจะรักฉันบ้าง
จุดปัดกีตะกั่วมันหลุดร่อนนะครับเพราะว่า อายุการใช้งานมันก็ยาวนานแล้วนะครับ
จำได้ไหมเมื่อก่อนไม่มีเงินน่ะ
ก็ขอขอบคุณและทุก
เราก็กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปห่อเดียวกัน
ที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณและสวัสดีครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ
เธอยิ้มแล้วบอกอร่อย เรายิ้มให้กันแบบมีความสุขไง
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม
แต่ทุกวันนี้เธอหันไปกินพิซซ่า มาม่ามันคงหมด